สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับผมบ่าวพัดคนเดิมเซียนไต้หวันนะครับมารายงานตัวตอนเช้าๆเหมือนเดิมพี่น้องครับผมเนาะ Good Morning ไปทุกที่นะครับผม Good Morning เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีตอนเช้าทุกผู้ทุกคนพี่น้องครับผมเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางไต้หวันพี่น้องทางเมืองแดนไกลเมืองนอกเมืองหน้าหลายๆหม่องหลายๆแก่เด้อพี่น้องเด้ออ่าก็สวัสดีก็ทักทายกันนะครับผมวันนี้ก็มาทักทายกันเหมือนเดิมนะครับผมกับเช้าวันที่ สิบเก้า นะครับผมนะวันพฤหัสที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมื้อนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้องเด้อตีห้าครึ่งพี่น้อง ตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยวันนี้ตีห้าครึ่งนะครับผมเนาะตื่นตีห้าครึ่งครับผมฝ่าไปเฮ็ดงานพี่น้องครับผมเมื่อคืนนี้ก็เลิกดึกนะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ก็เลิกดึกงานเยอะพี่น้องครับผมเนาะอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมเมื่อคืนนี้ก็แสดงความดีใจ กับพี่น้องหลายท่านด้วยนะครับผมเนาะอ่าทั้งในบ้านทั้งหน้าเพจนะครับผมเนาะอ่าก็ปังๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะสำหรับลาวพัฒนาสามเจ็ดเน้นๆเลยพี่น้องครับผมเนาะอ่าวิ่งลูดเก้ากับสาม เก้ากับสามตัวเน้นสามเจ็ดนะครับผมพี่น้องครับผมเน้นๆเลยเข้าตรงๆเลยนะครับผมเนาะก็แสดงความดีใจกับ หลายๆท่านด้วยนะครับผมเนาะสำหรับ ลาวพัฒนาเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมปังอยู่แล้วครับผมสามงวดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อสามงวดติดแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ฮานอยเมื่อวานนี้ก็ปังมากครับผมปังทุกวันพี่น้องครับผมเนาะฮานอยปังทุกวันเด้อจริงๆครับผมเนาะอ่าโดยเฉพาะหน่อยพัดนี่ก็ปังทุกวันทุกรอบเลยหน่อยพัดพี่น้องครับผมเนาะอ่าหน่อยทับปกติก็ เมื่อวานนี้ก็หน่อยปกติทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมเนาะอ่าเฉพาะกิจเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับผมสำหรับฮานอยนะครับผมเนาะเหมือนเดิมพี่น้องครับผมวันนี้ก็มาให้แนวทางฮานอยเหมือนเดิมพี่น้องอย่าลืมเด้อชุดรูดนะครับผมเนาะชุดรูดนะครับผมเนาะชุดรูดชุดวินรูดนะครับผมไปจับเจาะกันได้นะครับผมเนาะชุดที่ผมเน้นให้เป็นชุดเจาะอาจจะไม่เข้านะครับผมเนาะอยากให้พี่น้องเอาชุดรูดนะครับผมเนาะหกคู่นะครับผมเนาะอ่าชุดรูดหกคู่นะครับผมเนาะนั่นแหละเอาไปรูด นะครับผมเนาะหรือเอาไปเจาะก็ได้ครับผมเนาะก็ได้ค่ากับข้าวกันทุกวันแน่นอนจริงๆครับผมเนาะอ่าสำหรับฮานอยนะครับผมก็เหมือนเดิมพี่น้องเด้ออ่าตามนี้เลยนะครับผมเนาะสำหรับฮานอยพี่น้องครับผมสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมวันพฤหัส ที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับผมอ่ะเป็นจังไดบ้างครับผมพี่น้องบ้านเฮาหนาวปะเนาะ นะครับผมเนาะส่งข่าวส่งข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาทักทายคอมเมนต์กันได้นะครับผมเนาะอ่าอยู่ทางนี้ก็หนาวมากเมื่อคืนนี้ก็หนาวทำโอกัน จนถึงสองทุ่มสามทุ่มเลยนะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ก็ มีโอยามหนาวด้วยโอ้ยหนาวจริงๆทำงานนะครับผมเนาะก็สบายดีเหมือนเดิมพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อก็พี่น้องรักษาสุขภาพกันนะครับผมเนาะอ่าตามนี้เลยพี่น้องครับผมสำหรับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยเย็นนี้นะครับผมนะตามนี้แหละนะครับผมนะหาพี่น้องเอาไปลงทุนกันได้นะครับผมเนาะเอาน้อยๆนะครับผมเนาะได้กินข้าวปวมได้พี่น้องได้กินน้อยๆกินนานๆกินดนๆพี่น้องครับผมเนาะอ่ากินไปเรื่อยๆได้พี่น้องเด้ออ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเนาะก่อนไปทำงานก็มาทักทายกันทุกเช้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าทุกเช้านะครับผมเนาะวันนี้มาเช้าหน่อยจะไปแต่เช้าครับผมเนาะ อ่าพี่น้องกาแฟได้กาแฟยังครับผมเนาะเหมือนเดิมกาแฟครับผมเนาะ อ่ะตามนี้เลยพี่น้องครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อพี่น้องเด้ออ่าอยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะอ่า ก็เฮงๆปังๆกันเหมือนเดิมนะครับผมเฮงๆปังๆกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับหวยซองนะครับผมเนาะหวยซองนะครับผมรัฐบาลไทยผมก็จะทยอยลงให้ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางของเซียนไต้หวันผมลงให้แล้วนะครับผมอ่ารัฐบาลไทยเซียนไต้หวันผมลงให้แล้วนะครับผมเนาะหวยซองผมจะคัดแต่ตัวชุดเน้นๆที่มัน สถิติดีๆนะครับผมมาฝากพี่น้องไปเป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะอ่ะอย่าลืมนะครับผมเนาะก่อนจบคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะกดติดตามนะครับผมใครชอบแนวทางของผมแล้วก็กดหัวใจอย่าลืมกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผมพี่น้องกับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ไปทำงานก่อนนะครับผมเนาะ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมเนาะที่ให้การไว้วางใจกับแนวทางของผมนะครับผมขอพี่น้องทุกท่านโชคดีทุกท่านนะครับผมนะครับผมเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับผม